สูทจะต้องเป็นยังไงคะ พอใส่ออกมาแล้วเห็น เสื้อเชิ้ตด้านในนะคะ แล้วก็กระโปรงอาจจะ คลุมเข่านิดนึงดูสุภาพนะคะ อาจจะไม่ต้องสั้นมากจนเกินไปนะคะ สำหรับน้องคนนี้ ข้างบนเป็นไงคะ ผ่านไหมช่วงบนช่วงบนก่อน สวยดูดูโอเคใช่ไหมคะ แต่ถ้าเพิ่มเครื่องประดับต่างหูเข้าไป
ปกออก ปกข้างใน
ปกข้างในออก
ปกข้างในออกจะสวยกว่า
ลองดู ใช่ค่ะ
ได้อ่ะปก
อ่าเป็นไงคะ
ใครมีปกเอาปกออกนอกเลยนะคะ
ถ้า ผมนะคะ มัดรวบคือต้องมัดตึงอ่ะห้ามห้ามทำเป็นจุกอ่ะ นึกออกไหมคะห้ามมีจุกนะคะ เวลาใส่ชุดทำงาน น้องเขาอาจจะแบบว่าผมไม่ผมไม่ได้ผมตรงเขาก็จะเก็บรวบใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่ขาดคืออะไรคะเครื่องประดับต่างหู เนาะโอเคต่างหูนาฬิกามีป่ะลูก อ่านาฬิกามีด้วยนะคะ รองเท้าต้องเป็นรองเท้าหุ้มส้น ถ้าเป็นชุดแบบ ใส่รองเท้าแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะ อ่าจัดเต็มให้มีคนไป อันนี้แบบชุดสาวออฟฟิศ ออฟฟิศแบบวัยรุ่นนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ สวยไหมคะ คนนี้รองเท้ารองเท้าควรเป็นรองเท้าที่หุ้มส้นแล้วก็มีส้นนิดนึงนะคะ ถ้าอย่างของน้องเนี่ยถ้าเราตัวเล็กหรือว่าไม่สูงมากเราควรจะใส่เสริม เสริมมันจะดูบุคลิกภาพที่ดีนะคะ แต่ถ้าใครที่สูงอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะมีส้นนิดๆพอไม่จำเป็นว่าต้องใส่ส้นสองนิ้วนะคะ นาฬิกาควรเป็นนาฬิกาแบบ แบบเป็นยังไงคะไม่ต้องใหญ่มากให้ดูแบบผู้หญิงผู้หญิง อันนี้คือเท่ไว้ใส่แบบชุดแบบ กางเกงยีนเสื้อยืดเนาะนี่นะคะ แล้วก็เครื่องประดับนิดนึงนะคะ อันนี้ก็มีเพิ่มเติมที่บอกเนาะส่วนน้อง อันนี้พอได้ไหมคะสาวออฟฟิศพอได้เนาะ เสื้อเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องใส่สร้อยแล้วเพราะว่าเป็นเสื้อคอติดใช่ป่ะคะอาจจะเพิ่มเครื่องประดับนิดนึงเนาะนาฬิกา ไม่มี อาจจะต้องเพิ่มนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าเลือกครบเลยนะคะ ส่วนรองเท้า ถือว่าผ่านไหมคะคนนี้พอได้เนาะผ่านเนาะอาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะกับน้องคนนี้ ทรงผมไม่ผ่านเออพี่จะบอกทรงผมนะคะ หนูอาจจะทำทรงผม ถ้าหนูจะพอผมสั้นหนูก็เกี่ยวมาก็ได้ ให้ดูแบบเซ็กซี่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าหนูจะไม่อาจจะเก็บรวบก็ได้นะคะ เนาะ